ก็ผมคิดว่าทุกคนแบบ เก่งอยู่แล้วครับ มีความสามารถอยู่แล้วพี่มัน
อืม
ก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยอยู่ที่ แบบโอกาสที่สำคัญเลยคือโอกาสแบบผมคิดว่าในT3ก็มีนักฟุตบอลที่เก่งๆเยอะนะพี่แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาลองเล่นใน
ครับ
Thaileague 2 Thaileague 1อย่างเงี้ยครับพี่
อ่า
มันครับมันก็ต้องใช้เวลาแต่ถ้าทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราหมดเลยพี่ถ้าเราทำตั้งใจขยันมุ่งมั่นอดทนอะไรเงี้ยมันก็เดี๋ยวโอกาสมันมีมาเราคว้ามันได้เราก็จะอยู่ในเส้นทางเนี้ย
รายการพอดแคสต์ supersub ซีรีส์หมาล่าเนื้อบอลไทยใน EP ที่ 32 นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับผมตีบ้างพลีนายชัยวัฒน์ตรงจิตโสพลวันนี้เรามาพูดคุยทำความรู้จักกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับน้องแชมป์เชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลนะครับ ตัวรุกที่ล่าสุดก็ได้ย้ายไปพิสูจน์ตัวเองนะใน Thaileague 2กับสุโขทัย FC แล้ว ตอนนี้น้องแชมป์นะก็อยู่ในสายกับเรา เราไปทำความรู้จักกับน้องเขาให้มากกว่าที่เคยกันเลยครับ สวัสดีครับน้องแชมป์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับผมก็เลยนะฮะอยากให้แนะนำตัวเองกับผู้ฟังอีกสักทีครับชื่อเสียงเรียงนามครับ
ครับก็ผมแชมป์เชาวสิทธิ์ ทรัพย์สกุลผลครับ บ้านเกิดอยู่จังหวัดชลบุรีครับผม
โอเคอ่ะเชื่อว่า น้องแชมป์เองถ้าแฟนฟุตบอลได้ติดตามก็คือพิสูจน์ตัวเองกับหลายๆสโมสรมานานพอสมควรละจนวันนี้มันผลิดอกออกผลได้โอกาสย้ายไปสโมสรที่ใหญ่ขึ้นในลีกที่สูงขึ้นเป็นที่เรียบร้อยละ
ครับ
เรื่องราววันนี้เดี๋ยวยังไงผมต้องรบกวนเวลาน้องแชมป์ไล่เรียงกับ
ครับ
เรากันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะต้องรบกวนเวลาด้วยนะครับผม
ครับ
อ่ะ
ครับผม
ก่อนจะมาพูดถึงซีซั่นปัจจุบันฮะที่ได้ย้ายไปสุโขทัยละ ขออนุญาตพาผู้ฟังพาน้องแชมป์ครับกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนฮะ background ชีวิตกันสักเล็กน้อยครับพื้นเพครอบครัวเป็นมายังไงกันบ้างครับ
ก็ผม ครอบครัวก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ ผมเรียนจบที่โรงเรียนสวนป่าเขาช้างครับ
อืม
ใช่ครับผมที่จังหวัดชลบุรี
ครับ
ครับ
วัยเด็กก็ไม่ได้สุขสบายอะไรเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับผม
เท่าที่ผมทราบก็คือ คุณพ่อคุณแม่ก็แยกทางกันตรงนี้ แล้วก็น้องแชมป์เองมีแรงบันดาลใจในวัยเด็กก็คือชาญวิทย์ศรีธรรมที่เป็นนักฟุตบอลรุ่นพี่
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็คือความฝันในวัยเด็กของแชมป์เองก็เป็นนักฟุตบอลอยู่แล้วถูกไหมในวัยเด็ก
ครับผม
โอเค แต่มันไม่ได้ง่ายเลย ถึงจะมีโอกาส พอสมควรในฟุตบอลวัยเด็กที่โรงเรียนสวนป่าถูกไหมทำให้เราได้โอกาสในการต่อยอดนะฟุตบอลอาชีพล่ะมันเริ่มตอนไหนยังไงบ้างครับเล่นกับที่ไหนมาบ้าง
ครับผม อ๋อก็ เริ่มตอนที่ เรียนจบจากสวนป่าครับแล้วก็ไปที่เยาวชนของ SCG เมืองทองครับผม
ครับ
ก็คือใช่ครับจบจากสวนป่ายางก็ไปต่อที่ SCG เมืองทองครับ ยูไนเต็ดแล้วก็แบบ ไปเป็นเยาวชนของเขาอะครับพี่แล้วทีนี้ก็มีโอกาสได้แบบไปเล่นในลีกอาชีพครับตอนนั้นก็น่าจะเป็นดิวิชั่น2
ครับ
ครับผมใช่ก็สโมสรแรกที่เล่น ก็นนทบุรี FC ครับ
ถูกส่งแบบยืมตัวไป
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับในปี 2015 ครับ
ครับ
แล้วก็ยืมตัวไปที่แพร่ยูไนเต็ดครับปี 2016
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็น่าจะช่วงนั้นผมหมดสัญญาพอดีครับพี่ ปี 2017 2018 ก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับฉะเชิงเทราไฮเทค FC ครับ
ที่นี่ก็ได้มาร่วมงานกับ รุ่นพี่ไอดอลแรงบันดาลใจของเราก็คือชาญวิทย์ศรีธรรมด้วย
ใช่ครับ ใช่
แต่ระหว่างเส้นทางที่ผ่านมาที่เราอาจจะได้เล่นสโมสรอาชีพก็จริง แต่เท่าที่ผมทราบเองน้องแชมป์ก็ต้องพิสูจน์ตัวมากๆเลยทีเดียวโอกาสลงสนามแทบไม่มีฮะทำยังไงสู้ยังไงครับตรงนี้
ใช่ ก็ผม เคยพูดอยู่เสมอว่าคือเรามีค่าในตัวเองอะไรครับพี่แบบเดี๋ยวสักวันหนึ่งแบบเราทำทุกอย่างเต็มที่ซ้อมเต็มที่อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวโอกาสมันก็จะมาหาเราเองครับพี่
ครับ ซึ่งเราก็พยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่อย่างนั้น
ผมก็ ใช่ครับ ใช่ครับผม เนี่ยแล้วก็จะมาปี 2019 2020 เนี่ยครับก็ย้ายมาบางกอกอยู่2 ปีเนี่ยครับพี่ก็พิสูจน์ตัวเองก็ทำได้ครับ
ก็แสดงว่าเอาจริงๆที่เล่นมา 5-6 ปีเนี่ย มาพิสูจน์ตัวเองเอาได้เอาในปีท้ายๆนี่เองในปีที่มาอยู่กระทิงเพลิงนี่เองนะเรียกได้ว่าต้องใช้เวลาความพยายามความอดทนพอสมควรเลยนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
กลับบ้านหลัง ล่าสุดครับอย่างบางกอก FC ครับความทรงจำดีๆเชื่อว่ามีเยอะแยะมากมายเพราะว่าผลงานส่วนตัวก็ดีมากๆด้วยฮะที่นี่ครับ
ครับ
พัฒนาเรายังไงบ้างส่งเรามา ได้ไกลแค่ไหนฮะตรงนี้อยากจะพูดอะไรถึงบ้านเก่าเราสักนิดนึงไหมฮะ
ก็ ผมว่าเป็นทีมที่ดีและเป็นทีมที่มืออาชีพครับที่ผมได้แบบ ได้ย้ายมาแล้วคือเหมือนเป็นความโชคดีของผมครับอะไรเงี้ยได้มาเจอโค้ชต่างชาติ แบบโค้ชที่เป็นมืออาชีพจริงๆครับและทีมที่เป็นมืออาชีพก็เลยเหมือนแบบ เหมือนผลักดันให้เราแบบ พัฒนาขึ้นในการซ้อม Football อะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ครับ
จนผลงานมันปริดอกผลจริงๆอย่างซีซั่นที่ผ่านมานี่ผลงานประมาณไหนฮะทำไปกี่ประตูกี่แอสซิสต์จนสุโขทัยเขาสนใจเรา
ก็ ยิงไป9ลูกครับแล้วก็7แอสซิสต์ครับ
กระทั่งฮะหลังจากจบซีซั่นที่เรียกได้ว่ายาวนานแต่ผลงานเราก็โดดเด่นเอามากๆแล้วก็พาบางกอกไปถึงแชมเปี้ยนส์ลีกแม้จะไม่ถึงฝั่งฝันในการเลื่อนชั้นก็ตามหลังจบฤดูกาลครับเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วทำไมถึงเป็นทีมค้างคาวไฟ ที่ได้ ลายเซ็นเราเข้าไปเป็นสมาชิกใหม่ในทีมครับเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างครับในช่วงเวลานี้
มันช่วงที่จบแรกๆที่มันก็มีหลายทีมติดต่อมาอะไรเงี้ยครับมันก็เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
ดูแบบ ก็ลองเช็คดูครับหลายๆสโมสรพอแบบ มันมีจังหวะโอกาสมาที่นี่พอดีอะไรเงี้ยพี่ ก็เลยแบบว่าเหมือน เราเล่นเข้าเหมือนเข้าสไตล์โค้ชอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแบบ เหมือนแบบ ให้เรามาที่นี่อะไรเงี้ยครับ ก็มีโอกาสได้มา
ก็แสดงว่า ถามสักนิดนึงไอ้ที่ว่าหลายๆทีมในกี่สโมสรนะในระดับที่สูงกว่าทางนั้นเลยไหมหรือยังไง
ใช่ครับใช่ครับ มีประมาณ4สโมสร3-4สโมสร
ว้าว ว้าวแต่สุดท้ายด้วยความที่เราศึกษาสโมสรว่าที่สโมสรใหม่เราอย่างดีมองว่าสุโขทัยน่าจะตอบโจทย์ เราที่สุด
ครับ
ก็เลยได้ย้ายมาร่วมทีมในที่สุดอ่ะ ใกล้ละ น้องแชมป์ใกล้จะเปิดซีซั่นใหม่ละยังไงบ้างฮะการปรับตัวกับชีวิตใหม่ครับในถิ่นค้างคาวไฟครับ ซีซั่นนี้ มีความตั้งใจอะไรเป็นพิเศษในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับกับที่นี่
ครับผมก็ ตั้งใจครับพี่ มาช่วงแรกๆมันก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบ Football ตอนนี้เหมือนผู้เล่นทุกคนเก่งขึ้นอะไรเงี้ยพี่ speed บอลความเร็วในการเล่นมันก็ต่างจากT3อะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันก็ทำให้เราแบบเหมือนยังปรับตัวไม่ได้ช่วงแรกๆนะครับพี่แต่พอผ่านมาก็คือตอนนี้ทุกอย่างแบบมันโอเคผมก็ทำตาม
ครับ
หน้าที่ทำในการฝึกซ้อมให้ดีที่สุดเหมือนที่แบบผมเคยบอกว่าเรามีค่าในตัวเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับทำให้เขาเห็นอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า
เดี๋ยวทุกอย่างโอกาสอะไรมันก็จะมาเองครับพี่ถ้าเราทำได้แล้วเราคว้ามันได้อะไรเงี้ยครับก็ผมก็
ครับ อืม
ปีนี้ก็อยากตั้งเป้าหมายครับกับสุโขทัย FC ก็อยาก พาแบบให้ขึ้นชั้นไปเล่นใน Thaileague ครับพี่ ครับ
แรกสุดก็คือพิสูจน์ตัวเองเพื่อโอกาสในการลงสนามแล้วก็มีส่วนร่วมสำคัญในการที่จะพาค้างคาวไฟเนี่ยแหละกลับขึ้นไป
ใช่ครับผม ใช่
Thaileague ให้ได้ เนาะ
ครับ
นี่คือเป้าหมายสูงสุดละในส่วนของการที่เราย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่มีอะไรอยากจะฝากไปถึงแฟนคลับบ้างไหมฮะในซีซั่นนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะได้เข้ามาชมมาเชียร์กันได้หรือเปล่าครับ
ครับผม อ๋อครับก็ อยากฝากให้แฟนคลับแฟนบอลอะไรเงี้ยครับช่วยติดตามเชียร์สโมสรอะไรเงี้ยครับผม ก็จะทำให้ดีที่สุดครับคือแบบ คนดูหรือกองเชียร์อาจจะยังไม่รู้จักชื่อผมอะไรเงี้ยครับมาเล่นให้กับสุโขทัยเพราะว่าผมก็อยู่ใน T3 มาอะไรเงี้ยครับยังไม่เคยขึ้นมาเล่นใน
ครับ
Thaileague 2ก็เนี่ยครับจะใช้ตรงนี้ครับพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้เต็มที่ครับผม
เราอาจจะใหม่แต่เรา
ใช่ครับ
ไม่ท้อไม่ยอมแพ้แน่นอนไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคครั้งนี้แน่นอนเนาะเพราะว่าที่ผ่านมา
ครับผม
น้องแชมป์เองก็พิสูจน์ตัวเองมาก็มากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเท่านั้นเองที่เราจะต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ อ่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาน้องแชมป์เองเหมือนตรงเนี้ย มันเหมือนเป็นจุดเด่นของเราเลยนะในการที่เราไม่ยอมแพ้เราพิสูจน์ตัวเองเราสู้เราอดทนต่อสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราทุ่มเทไปจนวันนี้มันเริ่มเห็นภาพแล้ว Football มันผลิดอกออกผลเป็นรายได้ที่น่าจะพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องน้องแชมป์ได้ครอบครัวได้ละตรงนี้ฮะมีอะไรอยากจะพูดถึงเส้นทางที่ผ่านมาของตัวเองครับพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับมองย้อนกลับไปตรงนี้
ครับ คือถ้ามองย้อนกลับไปก็ผมคิดว่าผมภูมิใจมากนะครับกว่าผมจะผ่านแบบ เรื่องแบบ Football เกี่ยวกับ Football อะไรเงี้ยพี่มันไม่ได้ง่ายมันแบบเดินมาด้วยแบบง่ายๆมาง่ายๆได้มาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่เราแบบ ลงมือทำมันนะครับพี่
ครับ
เรา ผมคิดนั่นแหละครับ อยู่ที่ตัวเราทางนั้นเลยคือแล้วมันก็คือจังหวะเวลาและโอกาสอะไรเงี้ยพี่ เดี๋ยวมันจะมาหาเราเองครับถ้าเรา
เมื่อเราพร้อมพอ
ตั้งใจและเต็มที่
โอเค
ใช่ครับ
สุดท้ายครับน้องแชมป์ในฐานะที่เราเองก็เคยพิสูจน์ฝีเท้าในลีกรากหญ้ามาใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะปีนขึ้นมาสู่ลีกรองสำเร็จละเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆสมาชิกนักฟุตบอลครับใน Thaileague 3 สักนิดหนึ่งฮะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เขาขับเคลื่อนต่อไปเป็นความหวังให้เขาสู้ เหมือนกับที่เราสู้ที่ผ่านมาครับ
ก็ผมคิดว่าทุกคนแบบ เก่งอยู่แล้วครับ มีความสามารถอยู่แล้วพี่มัน
อืม
ก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยอยู่ที่ แบบโอกาสที่สำคัญเลยคือโอกาสแบบผมคิดว่าใน T3 ก็มีนักฟุตบอลที่เก่งๆเยอะนะพี่แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาลองเล่นใน
ครับ
Thaileague 2 Thaileague 1อย่างเงี้ยครับพี่
อ่า
มันครับมันก็ต้องใช้เวลาแต่ถ้าทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราหมดเลยพี่ถ้าเราทำ ตั้งใจขยันมุ่งมั่นอดทนอะไรเงี้ยมันก็เดี๋ยวโอกาสมันมีมาเราคว้ามันได้เราก็จะอยู่ในเส้นทางเนี้ย
อืมอ่ะขอแค่สุดท้ายแล้วทุกคนมีศักยภาพมากพอแต่ก็ขึ้นอยู่กับความทุ่มเทความตั้งใจ
ใช่ครับ
และจังหวะโอกาสที่มันจะเข้ามาหาเราเมื่อเราพร้อมสมบูรณ์จริงๆอ่ะเหมือนกับเรื่องราวของน้องแชมป์ที่เชื่อว่าวันนี้นะฮะจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับของความเป็นนักสู้นะครับในการที่จะพิสูจน์ตัวเองฝ่าฟันอุปสรรคนะจนวันนี้เขาก้าวขึ้นมาอีกบทหนึ่งนะครับเป็นอีกตอนหนึ่งของน้องเขาที่ก้าวขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองใน Thaileague 2เรียบร้อยแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องแชมป์นะเชาวสิทธิ์ ทรัพย์สกุลผลนะกับสุโขทัย FC ในซีซั่น 2021-22 ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในซีซั่นนี้กันด้วยนะครับอ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวแรงบันดาลใจชั้นดีนะครับให้กับผู้ฟังนะครับวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรานะน้องแชมป์เชาวสิทธิ์ ทรัพย์สกุลผลที่มาแชร์ประสบการณ์นะมาสร้างแรงบันดาลใจร่วมกันในตอนนี้ด้วยนะครับผม ครับในส่วนของ EP ที่ 33 นะนักฟุตบอลท่านไหนจะมาคุยกับเรานะรอติดตามกันได้ที่เพจ Supersub Thailand นะรวมไปถึงนะฝากรายการพอดแคสต์ Supersub Series หมาล่าเนื้อบอลไทยกันไว้ด้วยนะในส่วนของวันนี้นะครับเวลาหมดลงเพียงเท่านี้จริงๆนะผมตีบางพลีนะรวมไปถึงน้องแชมป์เชาวสิทธิ์ ทรัพย์สกุลผลนะครับก็ต้องลาผู้ฟังไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ